ผู้ทำแต้มสูงสุดไทยแพ้เซอร์เบีย เปิดผู้ที่ทำแต้มสูงสุดเกมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยแพ้ทีมชาติเซอร์เบีย ในศึกลูกยางชิงแชมป์โลก 2022 วันที่ 7 ตุลาคม 65 ความเคลื่อนไหวหลังจากที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย แพ้ทีมชาติเซอร์เบียไป 0-3 เซต 23-25 17-25 และ 15-25 ในการแข่งขันลูกยางชิงแชมป์โลก 2022 รอบที่ 2 สาย F นัดที่ 3 เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาสำหรับผู้ที่ทำแต้มสูงสุดในเกมนี้ได้แก่อานา บีเจลิกา ของเซอร์เบียทำไป 15 คะแนนจากตบ 11 บล็อก 3 เสิร์ฟ 1 ส่วนคนที่ทำแต้มสูงสุดของไทยคือ พิมพิชยา ก๊กรัมย์ทำไป 8 คะแนนจากตบทั้งหมดสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะพบกับสหรัฐอเมริกา ในวันเสาร์ที่ 8 ตุลาคมนี้เวลา 20 นาฬิกา ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ